ไม่เห็นเส้นเดียว มีเชือกเจ้าหรอ
ไปสองลำครับวันนี้สองลำ
เส้นเดียวก็ให้ว่าเส้นนี้นะ
สองลำกระหน่ำปลากดอีกแล้ว
ไม่ใส่บ่ หมอนบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
วันนี้เรือพลาสติก เรือพลาสติกลงสนามวันแรกครับวันนี้ นี่
ก่อน
กัปตันครับกัปตันเรือพลาสติก
มีต้องมี ว่าเดี๋ยวไฟนั่ง
โอ้ตีออกไปนู่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลืมน้ำ โอ้ยเอาดิเอาดิ
เอาเหี้ยอะไรมือกูเปื้อน นี่มันติดไปแล้ววะ เด็กติดต่อไปแล้ว
มาแล้วปรากฏ สัตว์เอ้ย
มันเอาไปติดต่อ
เฮ้ยปรากฏจริงนะ
ปรากฏจริงด้วย
เออปรากฏจริงด้วยครับผม
มันเอาไปติดต่อจริงด้วย
โอ้โห ตัวใหญ่จัด ปรากฏตัวแรกปีสองพันยี่สิบสี่ น่าจะได้ใหญ่กว่านี้นะ เฮ้ย เก็บ
เก็บหมด
หลอดกู เปื้อนดินด้วยไอ้เหี้ย มาโอ้โหตอนเผลอตลอดเลยอะครับโอ้ ปรากฏมาแล้ว ได้อยู่ครับไซส์นี้สวยอยู่สวยอยู่ ครับอืม โอ้โห เหี้ยแม่งกระชากก็กระชากเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูชอบงั้นแหละกูชอบตื่นเต้นดี
โอ้โหเกือบไปแล้ว อ้ายกินเหยื่อเหม็น
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นนี่
มาแล้วครับ หมายนี้ เจ็ดแปดขีด สวยงามครับ
เงียบไปเลย นู้น ข้างล่างนู้น ตรงต้นไม้ตายนะ เออ
มันหย่อนยากกว่า
มึงจะได้คืนไหมล่ะคือ
นี่ตอมันอยู่ใต้เรือนี่
อะไร
เออ คอยวัดขึ้นเลยนะ
เอาหูกูไปด้วยนะ เฮ้ยจริงอ่ะ
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยของแท้
โอ้เฮ้ยเกีย
เฮ้
ทางไหนต่อ
ย ไอ้เหี้ย
มาเสย
เออ
ปรากฏครับปรากฏ กดเหลือง อะไรเอ้ยอยู่ตรงนั้นเองเนาะ
แม่งจะกัดตูดกูอยู่แล้ว
มีเล่นๆเฉยๆหรอกมันมาจริง
เออนั่นแหละเอาลวด
เฮ้ยเหี้ย
กูตั้งใจไว้แล้ววันนี้ ขับเรืออย่างเดียว
ไซแวน ไซแวนแต่เนื้อแน่นนะครับ
นี่ ถ้าแกขยับมาข้างหน้าอีกสัก คืบหนึ่ง
อ๋อ
จะดีกว่านี้ อ้าวเราคืนใหญ่ทีนี้
เอาดิเอาดิเราอะ
เอามามามา
เอามา เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ย
โอ้ย
เลยกราบเรืออีกคืนสูงจัดเท่ aftershock aftershock
มาแล้วครับนะนะมาแล้ว
ตกใจหมดเลยครับนะนะ เลยเบ็ดกูมาได้ยังไงครับ มึงเห็นเบ็ดกูมึง
มาแล้วครับนะนะ
เหยื่อหรือยังไงครับ
มามนะโจ้ทำงาน อืมไซแวน
ไอ้ขวดกระป๋องที่กูตักมันหายไปไหน
มึง อ๋อไม่รู้ว่า อืมนี่ครับ
ตอไม้หรือเปล่าตรงนี้
ปลามันต้องอยู่ในตอดิ
สบายเหรอ
ไม่รู้
ได้จริงเว้ย
มาเว้ย มาเว้ยอุ้ย
เฮ้ยขอข้างขอพุงเอ้ฟาวไอ้เหี้ย
โอ้ย ขอพุง เฮ้ย
ฟาว
เขาเรียกว่าหมานแหม นี่ปรากฏ ขอคลิปล่างมา มีเสียงมีเสียง หมานหมานครับนะนะ
โอ้
<laughs> แหมกดซะ กดกด กดวืบกดวืบ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่ วิ่งวิ่งอันนี้วิ่ง
อ่า ปรากฏมาอีกแล้ว ครับ ใส่ไล่ๆกันนะ
ยอมมันนี้ <laughs> ตัวเดียวเลยเหี้ยทั้งวัน
ตัวเดียวเลยป่ะ
เออ หากินสองทีเองว่ะ
ไม่กลับมาไวอ่ะพี่
โอ้ยมันบ่กินเนาะนั่งแช่อยู่นั่น อยู่อีปอหรือบ่
นั่นไหนกูบอกมึงแล้วเฮ้ยใหญ่วิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้เฮ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องอันนี้มัน ให้มันวิ่งอย่างนั้นแหละ ช่างมันช่างมัน บอกแล้วมันมีปลาใหญ่
เสียวขานะเชือกเล็ก เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหติดไอ้เหี้ย
เอาออกง่ายเอาออกง่าย
ไอ้สัตว์เอ้ย นานๆจะแดกของกู
สวยครับนั่นนะ
ไอ้เชี่ยติดต่อไอ้ชัย
โอ้โห
ปลาไหม
เหรอ เอาได้ไหม
ไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า แต่มันติดตึกเลยตอนนี้แน่นตึก
ตอนนี้ตอน เนี่ยแถวนี้แหละ ตอใหญ่ยาวเหยียด
ไปทางที่ไหนครับ
นี่ยาวมาถึงนี่ประมาณนู่นไปอยู่ประมาณนู่นหัวต่อแล้วก็มีขวางมันนี่มา
อ๋อ
ขวางมันขึ้นมาถึงนี่กลางนะ
โอ้กินลึกนะ บอกแล้วมีตัวใหญ่มันดูดเบ็ดยวบยวบยวบ
อันนี้ต่อไผ่จะมาปีนี้นั่น
มันลอยมากับน้ำเหรอครับ
น่าจะมาจากกระนาม
โอ้โห
หน้าเนี่ยแถวหน้าบ้านมีกระหาดทรายแต่ก่อนต่อไผ่ไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมด
<laughs>
ถึงปีมาเอง โอ้โหตัวเป็นโลเลย
เกือบเกือบน่าจะเกือบโลครับ
เกือบ เกือบโลนะ
น่าจะไม่อยู่แล้วว่ะใช่ เฮ้ยหลุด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 
เฮ้ย
โอ้ ยแจ๊ด
นี่ถ้าหลุดไปนี่เกือบโล
เชี่ยกินเหมือนตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับติดต่อ
หาอยู่กับตอแล้วก็ปลด
ครับ
ครับ
ได้อยู่กับตอนนี่แหละครับ
ครับ เนี่ยเอาจัดการบัดนี้
สวยงามสวยงามครับวันนี้ ใส่สวย
ไอ้ชัยแม่งโคตรหมานะขยงอ่ะ ทั้งนั้น โอ้โห
ๆมีผิดคิ้วด้วยครับ เท้าไซส์สอง
สอง อุ้ยเสียบซ้ำ ควรเอาไฟออก
สวยงามครับวันนี้